เดี๋ยววันนี้สตาร์จะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะ การฟอกสีกับการฟอกสีผมกับผงฟอก แล้วก็ผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ สีจะออกมาประมาณไหนนะคะ อันนี้ใช้ผงฟอกของ Blonde me แล้วก็ไฮโดรเจน Blonde me สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ นี่นะคะ สิ่งที่สตาร์จะเอามาอวด <laughs> มาอวดนะคะ สี อันนี้คือสีพื้นสีธรรมชาติ สีดำมากๆนะคะ น่าจะอยู่เบอร์หนึ่งหรือว่าเบอร์สามนะคะ ทีนี้เราฟอกไปแล้ว สีมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่คือสีที่ฟอกด้วยไฮโดรเจนนะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาอยู่ที่ สิบห้า นาทีนะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้ ถ้าใครแบบว่าไม่วอแวร์ ไม่อยากได้สีเทา ไม่อยากได้สีแบบว่าหม่นเยอะ ก็คือฟอกสิบห้า นาที แล้วก็ได้แบบนี้เลยนะคะ วิธีการก็คือต้องใช้น้ำยาให้มันชุ่มเลยทีเดียวนะคะ สีผมจะได้ไม่ด่างนั่นเองนะคะ นี่คือสตาร์แบบว่าไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ฟอกบนหัวตัวเอง แต่มันเป็นผมสีที่สตาร์เป็นผมเดียวกับคนผมเอเชียแล้วก็ผมดำนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการฟอกผมนะคะแบบง่ายๆ แล้วก็ตัวนี้ซึ่งมันไม่ได้อยู่บนหัวเรา สตาร์ก็ไม่ได้ผสมโอลาแพลก แต่ถ้าตราบใดที่ มันอยู่บนหนังศีรษะของเรานะคะ สตาร์ก็อยากให้คุณผสมโอลาแพลกไปด้วย เดี๋ยวสตาร์จะทำวิธีการหรือว่าจะเขียนวิธีการไว้นะคะ ในช่องคำอธิบายว่าวิธีการฟอกผมเราใช้ส่วนผสมเท่าไหร่ แล้วก็ ใส่โอลาแพลกกี่มิลลิกรัมอะไรประมาณนี้นะคะ กี่มิลลิลิตรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็ได้สีแบบนี้นะคะ ซึ่งสีก็จะเป็นสีบลอนด์นะคะ อันนี้แค่ สิบห้า นาทีของ Blonde me นะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เห็นกันหรือเปล่าคะว่าสีมันจะออกประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวสตาร์จะไว้ต่อนะคะ ไว้ต่อไปเป็นชั่วโมงเลยนะคะ ว่าสีเขาลิปแบบออกมาส้มขนาดไหนขาวขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวค่อยตามไปดูกันนะคะ ตอนที่มันลิปเรียบร้อยแล้ว ตอนที่มันแบบดึงเม็ดสีออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่า สีเนี้ยมันจะ มันจะออกมาสว่างให้สตาร์ระดับไหนนะคะ สตาร์มีแผงสีเดี๋ยวสตาร์จะเอามาเทียบกันนะคะ มาเปรียบเทียบกันว่าสีที่เราฟอกไว้แบบเนี้ยมันจะออกมาระดับได้สิบหรือเปล่า ระดับเจ็ด แปด เก้า อย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ โอเคค่ะ